การป้องกันในเด็กปฐมวัย เรามารู้จักปรอทกันเถอะ ปรอทเป็นโลหะที่มีอยู่ตามธรรมชาติพบในเปลือกโลก แหล่งที่มาของสารปรอทแบ่งได้สองแหล่ง คือ หนึ่ง แหล่งธรรมชาติได้จากภูเขาไฟหินแร่ สอง แหล่งจากกิจกรรมมนุษย์ การใช้สารปรอทในอุตสาหกรรม เช่น โรงงานผลิตแบตเตอรี่ หลอดไฟ ปรอทวัดไข้และหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่แตก การเผาถ่านหินและมลพิษจากโรงงาน และการเผากำจัดของเสียจากโรงงานและสถานพยาบาล สารปรอทมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะน้องๆวัยเด็ก เนื่องจากร่างกายกำลังเติบโตและไวต่อสารพิษมากกว่าผู้ใหญ่ อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพในระยะสั้นและระยะยาว สารปรอทเข้าสู่ร่างกายน้องๆได้สามทาง ได้แก่ การหายใจ ทางผิวหนัง การรับประทาน เมื่อรับสัมผัสสารปรอทแล้ว จะเกิดผลเสียต่อสุขภาพน้องๆมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ชนิดของปรอท สอง ปริมาณปรอทที่ได้รับ สาม ระยะเวลาที่รับสัมผัส ผลกระทบต่อสุขภาพแบ่งออกเป็นสองระยะ ได้ดังนี้ หนึ่ง ผลกระทบเฉียบพลัน หากน้องๆสูดดมไอปรอทในปริมาณสูง อาจทำให้เกิดอาการไอ หายใจลำบาก ปวดศีรษะ และคลื่นไส้ สอง ผลกระทบระยะยาว หากสะสมในร่างกาย สามารถทำลายระบบประสาทและสมอง โดยเฉพาะน้องๆในวัยเด็กและคุณแม่ตั้งครรภ์ ความเสี่ยงต่อโรคไตและระบบหัวใจ การตรวจหาระดับปรอททำได้หลายวิธี เช่น การตรวจปรอทในเส้นผม เล็บ ปัสสาวะ และการตรวจเลือด การตรวจที่น้องๆทำได้ คือการตรวจเส้นผมเพื่อหาสารปรอท โดยจะตัดเส้นผมบริเวณท้ายทอยยาวประมาณ สามถึงสิบ เซนติเมตรแล้วส่งตรวจ การป้องกันการสัมผัสสารปรอทที่น้องๆทำได้ง่าย หนึ่ง ล้างมือทุกครั้งหลังการเล่นและก่อนรับประทานอาหาร สอง ใส่รองเท้าทุกครั้งเมื่อต้องสัมผัสพื้นดิน สาม ระวังการรับประทานสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาที่เป็นนักล่าและปลาหากินในพื้นท้องน้ำ น้องๆ ควรทานปลาตัวเล็กไม่เกิน สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือ เนื่องจากปลาที่มีความเสี่ยงในการสะสมของสารปรอท สี่ เวลาเล่นกันน้องๆ ควรระวังอย่าให้หลอดไฟหรือปรอทวัดไข้ตกแตก ถ้าทำแตกให้รีบบอกผู้ใหญ่ทันที เพราะจะมีไอระเหยที่เรามองไม่เห็นลอยออกมา ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ น้องๆ ไม่ควรเข้าไปใกล้เด็ดขาด ห้า หลีกเลี่ยงการหายใจเอาฝุ่นควันจากการเผาไหม้ถ่านหินหรือขยะ ควรสวมหน้ากากเพื่อป้องกัน สารปรอทเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การปฏิบัติตามขั้นตอนที่แนะนำ เป็นสิ่งสำคัญในการลดผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว มาทำตัวให้ห่างไกลจากปรอทกันเถอะ